ทำไรอะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
Wawawip
ก็คือตอนนี้เราก็ออกมาจากเกาะล้านแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ข้ามเรือสปีดโบ๊ทมานึกได้ว่าแบบเคยคุ้นๆว่ามันมีเมืองน้ำแข็งกันเราก็เลยจะไปเมืองน้ำแข็งกันที่ชื่อว่าเดี๋ยวขึ้น ก็คือดูชุดที่พวกเราแต่งก็คือทะเลสุดๆแต่ว่าเราจะไปเมืองน้ำแข็งปรับสภาพอากาศไม่ไหวเหนียวมากเป็นไงสู้ไหม
สู้ชิล
อยากไปไหม
ได้ไปไปไป
เกาะล้านสนุกไหม
สนุกสนุกสนุก
สนุกสนุกสนุกอย่างที่ทุกคนจะได้เห็นในคลิปในเบื้องต้นก็คือคิวพลอยคือแบบผจญภัยมากคือไปทุกที่ไปทุกหาด
ขับต่อไปบนถนนพัทยาสาย 3 อีก 800 เมตร
ถึงเพราะว่าคิมเคยมาก่อนไงแล้วคือคิมไม่เปิด GPS ดูเลยนะก็คือขับแบบขับเหมือนรู้ทาง
โหดมากทุกคนคือด้วยความที่ในซอยอ่ะมันมีซอยเล็กซอยน้อยเว้ยแล้วเอาดู GPS ใช่ปะแล้วหลง พี่ทีมเขาใช้ความเซนส์แบบ มึงกูดูมึงกูดูคือแบบยิ่งกว่า Google Map อ่ะ Google Map ยังพาหลงอ่ะนี่คือเขารู้ทางหมดเลยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะทุกคน
สนุกไหมพลอย
สนุกมากกลับไปต้องโดนทักแน่ว่า
ดำ <laughs> ฉีดอัดวิตามินซีด่วนนะคะทุกคนโอเคก็แบบว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2ของคิมไงแล้วแบบว่าคิมก็พาแบบไปกินร้านเด็ดๆแบบเยอะแยะมากมายส่วนไปก็คือนอนเยอะมากคือถ้าเกิดสมมติค่าห้องใครคุ้มสุดบอกเลยว่าปัน
ปันปันคุ้มมาก
คุ้มมากแล้วก็คือเซเว่นที่เนี่ยก็คือแบบของก็แบบว่าหมด
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวาที่ทางแยกสื่อสารเข้าสู่ถนนพัทยาใต้
เนาะแบบของไม่ค่อยแบบ ของเยอะแต่ว่าแบบคนมันก็เยอะเหมือนกันก็หมดแล้วรอบแรกก็คือคิมแบบขอมอเตอร์ไซค์มาแบบขี่สักชั่วโมงนึงได้ไหมแบบก่อนบ่ายสองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีว่าทางที่พักเขาไม่ได้ให้นะคะทุกคนก็เลยคิดว่าแบบถ้างั้นกลับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันที่พัทยาที่เป็นเมืองน้ำแข็งกันเลยโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่เมืองน้ำแข็งแล้วนะทุกคนแล้วพลอยมันก็พลอยเป็นพกหมวกอันนี้มาทะเลฉันงงมากแล้วตอนนี้พลอยกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อแขนยาวไปดูกัน คนละ350นะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมีค่ารองเท้าแล้วก็ค่าเสื้อผ้าอันนั้นมันเป็นเหมือนที่แกะสลักเลยอะ36ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักอ่ะมึงมันเหมือนวัยรุ่นญี่ปุ่นเลยอ่ะแล้วชุดมึงให้มาก ทำไมแฟดไม่ไอเนี่ย ดู วัยรุ่นญี่ปุ่นมาก นี่โชว์กล้องเลยค่ะ นี่เขาจะมีเป็นแบบ เออ
ตอนแรกก็เหมือนสาวญี่ปุ่นอยู่หรอกหลังๆก็ไม่เหมือนแล้ว
ร้อน
ข้างในจะมีโซนสองโซนจะเป็นแบบโซนประติมากรรมแล้วก็โซนเมืองหิมะครับ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาไม่จำกัดเวลาแล้วใช่ปะ
ใช่ เอ้ยน่ารักมาก
เป็นภาวะที่น่าอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่สวยอ่ะ นี่ข้างในก็คือ-15 องศานะทุกคน โห วิดอกกุหลาบ กุหลาบกุใจแล้วเขาก็จะมีใบที่แบบว่า350จะมีเครื่องดื่มให้นะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวครีมนะคะ จะทำการเล่นอันนี้ที่เขาแบบว่าฮิตฮิตเล่นกันแต่จะลองไปเล่นดูว่ามันจะแบบว่าสนุกขนาดไหนโอ้เย็นมาก ที่ขึ้นก็คือเป็นน้ำแข็ง โอ้ย แล้วมันก็ลื่นด้วย ทำเป็นเล่น โอเค ครีมจะลงแล้วนะทุกคน เอาเลย หนึ่งสองสาม เฮ้ยทำไมมัน มึงว่ากูจะเจ็บปะ ไอ้เหี้ย โอ้ It's so cool. มีน้ำแดงเป๊ปซี่แล้วก็ส้มส้ม พอเรามากินไง
เหมือนน้ำส้มอ่ะ
พี่คะ น้ำที่เติมได้ไหมหรือว่ารอบเดียว อ๋อ ได้รอบเดียว เดี๋ยวพอกินเสร็จนะ เราก็สามารถที่จะไปโยนแก้วกันได้
แต่ก่อนอะไรสักอย่าง
มา
โอเค กับกูใช่ปะ
เอ้ยเขาให้มาลงหัวใจด้วยเหี้ยน่ารักมากเวอร์ไปโอเคโยนโยนโยนไม่ใช่มึงไม่ได้โยนหัวใจมึงเอาเนี่ยกลับมึงโยนแก้วไอ้เหี้ย
โยนแก้วเหรอ
เออ อันนั้นเขาให้มึงมึงโยนทิ้งเหรอ One, two, three. Oh my god. นี่ ดูแล้วว่ามีที่ตรงนู้นด้ว น่ารักมากเวอร์พลอยไปเราไปเล่นนนกันไหมเดี๋ยวเราไปเล่นอนนกัน แป๊บนึงนะมึงดูไอ้ปันกัน ทำไรอะ เห็นนะ
อุ้ยแต่จริงๆพูดมาก
หนาวมาก อ๋อเย็นเวอร์ เราจะมาโยนหิมะใส่ปันกันทุกคน
ประมาณมันกลม
นะอันนี้น่ารักอ่ะ ตอนนี้เราก็จะเลิกเล่นกันแล้วทุกคนแล้วเขาก็จะให้แขวนเสื้อตรงนี้นะ เป็นไงพอสนุกไหม
หนาวมาก
ก็คือเราจะนึกว่าจะได้แต่รูปแต่จริงๆคือไม่ได้รูปเลยได้แต่
เออได้แต่วิดีโอเพราะว่าแบบมันหนาวจริงๆทุกคนเราแบบเราไม่สามารถที่จะถือกล้องแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยอ่ะ
วิดีโอ ใช่
หนาวมาก
ไม่ได้มีเวลามาพอ
เนี่ยคืออยากจะบอกว่าที่จริงอ่ะเราใส่
โอ้ขนาดมึงใส่ข้างในนะเนี่ย
ใช่เราขนาดเราใส่แบบคือตัว body เราอ่ะไม่ได้หนาวเว้ยแต่พวกมือเราอ่ะหนาวมาก หนาวจริงหนาวแบบมือหนาวแบบ
แต่รู้สึกขาหนาวตรงขาที่มันเห็นอะ อันนี้ก็จะเจ็บแขวนเสื้อแล้วเราก็รองเท้าไปคืนที่เดิม เอารองเท้าไปคืนตรงนู้นนะคะทุกคนโอเค ก็คือถุงมือ เรากำลังสนจิตสนใจระหว่างให้คนอื่นต่อกับ ประมาณคู่ละ60ป่ะเราจะให้คนอื่นต่อหรือว่า เราจะเก็บไว้ แต่เราเอาให้คนอื่นก็ได้
จะลองให้เขา คือมันเอาแล้วสักพักไหมเขารู้เลยว่าเขาควรจะเอามันไม่
ใช่เพราะเขาโอ้
โอ้โห
ก็เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันเลยถ้างั้นเรามาปิดคลิปกันเลยไหมพลอย
หนาวมากข้างในหนาวมากหนาวแบบหนาวเวอร์วังหนาวอะไรแบบหนาวแบบนี้หนาวตั้งแต่12 สิงหามากไม่ไหวหนาวเวอร์
คือจะบอกว่ารอบแรกอะคือเข้าไปแบตเหลือ14พอออกมาใช่ป่ะแบตก็เพิ่มมาเป็น27คืองง
ชาร์จแบตอัตโนมัติงงมาก
ใช่ที่นี่ก็ถือว่าสนุกนะทุกคนคือถ้าสมมติถ้ามีแค่น้ำแข็งอย่างเดียวอะอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ตรงสุดท้ายที่มันเป็นหิมะตรงเนี้ยคือสนุกมากเลยคิดว่าคือมันมีหิมะด้วยไงก็เลยให้ที่นี่ประมาณ9 เต็ม 10ละกันเพราะว่ารู้สึกว่าแพงไปสำหรับแบบอุปกรณ์จิปาถะเช่นแบบถุงมือรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยมันควรรวมอยู่ในค่าบัตรอยู่แล้ว
อืม ใช่
แล้วก็กระเป๋ามันก็เป็นกระเป๋าปลอมด้วยทุกคนจริงๆอะเสื้อมันนะควรจะมีกระเป๋าแต่คือมันไม่มีกระเป๋าเพื่ออยากให้เราซื้อถุงมือ
ใช่ไม่น่ารักเลยพอมีความประทับใจเว้ยเราอะที่คนที่เขาทำน้ำให้เราอะ
เออใช่เขาให้
เขาน่ารักมากเลยเว้ย
น้ำแข็งที่เป็นรูปหัวใจเป็นไงพลอยทริป3 วัน 2 คืน
ก็โอเค ก็
เต็ม 10ให้เท่าไหร่
ดีเต็ม10ให้10มึงเพราะว่า มันฮิวใจได้เยอะมากทุกคนนะ
ก็คืออยากจะบอกว่าตลอนไปเที่ยวเยอะมากแล้วก็อัดคลิปเยอะมากกว่าแบบทุกๆครั้งเลย
ใช่ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะที่จริงอะเนี่ยพี่คิมพาทำแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ดีอะ
วิฉันจะพาเที่ยวสะบัดโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Wawawip นะคะหลังจากนี้นะคะคิมก็จะกลับมาทำช่องเต็มตัว นิดนึง โอเค vlog นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่แบบว่ามาพัทยาแล้วก็ไปเที่ยวที่เกาะล้านนะทุกคนเป็นแบบว่าเป็น reference ในการที่แบบจะไปเที่ยวหาดไหนๆ คือถ้าเกิดสมมติ search มันอาจจะไม่เห็นภาพมาก ก็อยากให้คนที่มาดูคลิปนี้เป็นประโยชน์ตรงนั้น แบบไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถการนั่งเรือ หรือว่าแบบที่เที่ยวพัทยาร้านอาหารที่อร่อยของเกาะล้าน บ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย